จองตั๋วเครื่องบินช่วงไหนจะได้ราคาดีที่สุดอ้างอิงจาก Google คือหัวข้อนี้เขาบอกไว้ว่าเออ according to Google คือเราค้นหาตั๋วเครื่องบินตอนไหนก็ได้ แต่ว่าวันเดินทางเนี่ยสิ บางช่วงก็แพง บางช่วงก็ถูกนะครับ ฉะนั้นก็ต้องมาดูจากในนี้ก็ว่าเขาว่ายังไงกันบ้าง ทีนี้ปัญหา หนักที่สุดอย่างหนึ่งรองจากวีซ่าแล้วกันก็คือเรื่องของราคาตั๋วเครื่องบินนั่นแหละ ช่วงนี้นะ เออ ไม่เหมือนช่วงที่ยังมีมาตรการโควิดเลยนะ อันนั้นตั๋วเครื่องบินถูกๆนะ ฉะนั้นก็ช่วงนี้แพงขึ้นเยอะเลย แล้วช่วงไหนมันจะถูกลง แล้วมันจะลากยาวไปนานแค่ไหน อันนี้ก็ต้องมาตามดูกันไป แต่ทีนี้ขอขอคั่นเวลานิดนึง พอดีว่ามีคนถามว่า เออ ออฟกับจีจะเอ่อช่วงนี้เที่ยว ไม่ไม่เชิงเที่ยวในไทยนะ ก็แค่ย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆ แต่ว่า เออ รอดูนะเมื่อไหร่จะกลับไปเที่ยวต่างประเทศอีก แล้วก็รีวิวมา เพราะเรามี รีวิวเที่ยวของเราอยู่เรื่อย ไม่ใช่เชิงรีวิวหรอก แต่ว่าเป็น พวกเราทำอะไรเราก็ถ่ายมาหมดแหละ ใช่ไหมว่า เออ การเดินทางการใช้ชีวิตของพวกเรา เออ ทีนี้ ตั๋วเครื่องบินมันแพงไง ก็ตอนแรกก็ตั้งใจว่ากลับมาสัก สามถึงสี่ เดือนก็จะไปอีก แต่มาเจอเรื่องนี้พอดีปุ๊บโอ จากเดิมนะ ตอนที่ไปทริปหนึ่งปีเนี่ย เชื่อไหมว่าไปกลับ เอ่อ ที่สวิสเนี่ย ลงซูริกกลับซูริกเนี่ย แค่คนละ สองหมื่นสองร้อย เอง ตอนนี้ก็ฟาดไป สามหมื่น กว่า สี่หมื่น อะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำใจยากนิดนึง แต่เราก็พวกเราก็ติดอีกเรื่องนึงเรื่องของวีซ่าด้วย เพราะว่าดันอุตริไปขอกับอิตาลี แล้วก็ เออ ชื่อมันดูคล้ายๆกันเลยนะ <laughs> คือ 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 คือตัวประเทศน่ะไม่ได้อะไร แต่ว่าวิธีการพิจารณา แนวทางการพิจารณาวีซ่าของเขาอะ อ๊อฟว่ามันแปลกๆ เพราะอ๊อฟก็ขอมาหลายที่แล้ว แล้วก็ทำให้คนอื่นมา มาเยอะ แต่วงเล็บท่องเที่ยวอิตาลีเรา เราดันยังไม่เคยทำว่ะ แต่ว่าอื่นๆท่องเที่ยวประเทศอื่นเนี่ยทำหมดเลยนะ เกือบหมดเลยนะ เออ เยี่ยมเยียนก็ทำเกือบหมดเลยนะ อิตาลีเยี่ยมเยียนก็ทำนะ แต่ท่องเที่ยวอิตาลีดันไม่เคยทำ และดันอยากลองของ ก็ปรากฏว่า ครับตอนนี้สองเดือนจะครึ่งอยู่แล้ว ยังไม่ได้วีซ่า แต่มีอยู่คนหนึ่งที่เขาก็ขอท่องเที่ยวอิตาลี แล้วเขาก็ มีแพลนเดินทางโครเอเชียด้วย เหมือนว่าไปโครเอเชียตอนกลางทริปอ่ะเขาทำแผนมา ลงอิตาลีที่มิลานเสร็จแล้วก็ออกโครเอเชีย เสร็จแล้วก็วนกลับเข้ามาอิตาลีใหม่ แล้วมากลับทางมิลาน แล้ว ขอ multiple ปรากฏว่าดันให้ซิงเกิลมา ทำไม คือโครเอเชียนี่มันอยู่นอกเชงเก้น ฉะนั้นแล้ว ถ้ามีวีซ่าเชงเก้นที่เป็น multiple คือเข้าออกได้หลายรอบ ก็จะเข้าโครเอเชียได้โดยไม่ต้องขอวีซ่า แต่พอเป็นซิงเกิลปุ๊บมันก็ไม่ได้สิ ทำไมเขาทำกันอย่างนี้ ก็คนนี้เขาก็ขอก่อนล่วงหน้าพวกเราอยู่ประมาณสองสัปดาห์ ก็ได้แค่ซิงเกิลด้วย พวกเราก็เลยเสียวๆอยู่ แต่ว่าถึงแม้ว่าพวกเราจะได้เคยได้วีซ่าปีมาว่าเออมันจะเป็นยังไงนะ ถ้าดันให้มาแบบเขียมๆ พวกเราก็อาจจะต้อง ต้องคิดคิดดูก่อนอีกทีนึงว่าจะไปดีหรือเปล่า เพราะเราก็จะขอรายปีอีก ไม่รู้จะได้รายปีไหม หรือจะให้มาแค่ตามที่ขอ ถ้างั้นคงไม่ได้ไปแน่ๆ ครับ จบเรื่องของตัวเองแล้ว พอดีเห็นว่ามันมันก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางนะ ก็เลยเล่าให้ฟัง สรุปว่าพวกเราติดเรื่องทั้งวีซ่าที่รออยู่ แล้วก็เรื่องตั๋วเครื่องบิน แต่ถ้าเกิดเราได้วีซ่าปีมาเหมือนที่เราเคยได้มาแล้ว คือคือเราเคยได้มาครั้งหนึ่งแล้ว แล้วตามกฎของเชงเก้นคือถ้าได้วีซ่าหนึ่งปี แล้ว ได้มีการเดินทางไป สักสองครั้ง ซึ่งซึ่งช่วงหนึ่งปีแล้วก็มีการเข้าออกสองรอบนะ ก็มันก็น่าจะเข้าข่ายอยู่ใช่ไหม ครั้งถัดไปก็จะได้วีซ่ามากขึ้น จำนวนมากขึ้นหรืออย่างน้อยก็ได้เท่าเดิม ท่านั้นถ้าตั๋วมันแพงเนี่ย ก็ ถ้าไม่เดินทางช่วงนี้เราก็ยังเลื่อนออกไปอีกได้อย่างเงี้ยครับ ก็แต่ถ้าเกิดมันดันได้เท่าแค่แบบเขียมๆ แค่เท่ากับระยะเวลาที่ที่ขอไปก็ เอ่อหมายถึงว่าไม่ถึงไม่ใช่ปลายปีอะไรเงี้ย ก็คงคงต้อง ต้องต้องคิดคิดหนักเลย มาตามข่าวนะครับ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ ก็คือเขาบอกว่า Google เนี่ย ได้รวบรวมข้อมูลนะครับ ในช่วงการเดินทางในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าช่วงเวลาไหนที่จะเดินทางได้ถูกที่สุด แล้ววันไหนล่ะ ที่จะจองเครื่องบิน คือวันที่ดีที่สุดในการจองตั๋วเครื่องบิน อันนี้ไม่เกี่ยวกับจองวันไหน แต่เกี่ยวกับว่าจะไปวันไหนมากกว่า วันที่เราจะเดินทาง ไม่ใช่วันที่เราจอง อ่า ก็มีอย่างนี้ด้วยหรือ บางคนอาจจะเคยได้ยินจากเพื่อนหรือจากครอบครัวว่าวันที่ดีที่สุดในการจองตั๋วเครื่องบินคือวันอังคาร เพราะจะได้เรทดีที่สุด <laughs> ยังไงฝรั่งเขาก็ยังไงเข้าติดเรื่องเข้างานจันทร์ออกงานศุกร์เหมือนกันด้วยหรือ <laughs> เหมือนเหมือนรถรถติดไง ตอนวันจันทร์จะรถติดสุด แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปติดอีกทีหนึ่งวันศุกร์อะไรเงี้ย คือความเชื่อหรือเปล่า แต่ Google บอกว่าจะจองตั๋ววันไหนเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยว มันไม่ได้ส่งผลกระทบ มากนัก จะจองวันอังคารวันพุธพฤหัส เพื่อที่จะ ได้ถูกลงสัก หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับจองในช่วงสุดสัปดาห์ อ๋อ เหมือนว่าสุดสัปดาห์มันจะมีคน มีเวลาว่างมานั่งหาไง วันธรรมดาเขาไม่มีเขาทำงานเขาไม่มีเวลาหรอก ฉะนั้นจองวันธรรมดานี่แหละจะถูก ไม่เกี่ยว คือวันจองไม่เกี่ยว เกี่ยวกับวันบิน อ่า วันบินก็นอกจากมีวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เอ่อ หนึ่งมกราสองมกราในวันที่ วันยังเกี่ยวกับว่าบินวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ด้วยว่าบินวันไหนถึงจะได้ราคาดี เออ อันนี้เกี่ยว วันบินแบบนี้เกี่ยว ฉะนั้นถ้าบินตอนจันทร์อังคารพุธ จะราคา ถูกกว่า ราคาบินตอนวันหยุดสุดสัปดาห์ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้เกี่ยวแน่นอนเพราะว่าเวลาที่คนเขาจะว่างไปเที่ยวกันได้ก็ต้องเป็นนั่นแหละไม่พ้นเขาก็ต้องบินวันศุกร์ใช่ไหมเพื่อเนี่ยเนี่ยวันศุกร์ก็เริ่มแพงอ่ะบินวันศุกร์เพื่อที่จะได้อ่าค้างคืนได้ตอนวันเสาร์แล้วก็กลับตอนเย็นวันอาทิตย์เนี่ยเนี่ยจะเป็นสูตรฉะนั้นเอ่อ จะจองช่วงศุกร์เสาร์เนี่ยแม้กระทั่งราคาโรงแรมก็จะแพงแน่ คือไม่รู้ของไทยจะใช้ได้หรือเปล่านะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือสำหรับบินต่างประเทศแต่ว่าอาจจะถูกลงสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดบินในประเทศ แต่โดยพื้นฐานคือเราต้องเป็นคนที่ยืดหยุ่นได้เรื่องของวันเดินทางถึงจะทำแบบนี้ มันก็มีความเป็นไปได้เยอะแหละว่าวันธรรมดามันก็ต้องถูกลงเพราะว่าวันธรรมดานี่คนเขาทำงานกันใช่ไหมก็มีเวลาบินเนาะเอ่อมีเวลาไปเที่ยวไม่มีเวลาไปเที่ยวกันฉะนั้นสายการบินก็ต้องให้ราคามัน drop ลงในช่วงวันธรรมดาเพื่อจะได้จูงใจให้คนคนอยากไปตอนวันธรรมดา โอเค ถ้าถ้าวัน บินวันไหนก็คือจันทร์อังคารพุธดีที่สุดคือวันขึ้นเครื่องบินนะ แล้วจองล่วงหน้านานแค่ไหนถึงจะดีที่สุด สำหรับวันหยุดอย่างเช่นวันคริสต์มาสหรือว่าปีใหม่ ก็จองล่วงหน้า สามสิบหกถึงเจ็ดสิบสี่ วันก่อนวันที่เราคิดจะเดินทาง แล้วก็ราคาต่ำที่สุด โดยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ ห้าสิบสอง วันก่อนวันเดินทางคือคงไม่ได้ต้องเป๊ะขนาดนั้นหรอกมั้ง <laughs> ไม่งั้นจะกลายเป็นว่าอ่าไปวันไหนอ่ะสมมุติว่าหนึ่ง ธันวาคมอ่ะนับย้อนขึ้นไปห้าสิบสองวันนั้นคือวันจองงั้นหรือ แต่วงเล็บ มีวีซ่าหรือยัง คือก็ย้ำนะครับสำหรับมือใหม่ ที่ยังไม่เคยขอวีซ่า ประเทศนั้นมาก่อนเลย หรือหรือหรืออาจจะเคยได้เชงเก้นยุโรปแล้วก็จะไปอเมริกาเอออันนั้นก็ก็ก็แล้วแต่แต่ถ้าแบบพาสปอร์ตขาวสะอาด หรือเคยไปแต่ประเทศในเอเชียก็อย่าเพิ่งจองตั๋วก่อนนะเพราะว่ามันมีโอกาสไม่ผ่านได้ด้วยแต่เกิดใครที่โปรแล้วหรืออะไรอย่างนี้เคยได้มาหลายรอบแล้วก็ ก็จะจองก่อนก็แล้วแต่แต่ส่วนตัวอ๊อฟเองเนี่ยต่อให้หลายรอบยังไงอ๊อฟก็ยัง ยังยังติดความขี้กลัวอยู่ดีฉะนั้นก็จะไม่เคยจองก่อนที่จะได้วีซ่าเลย อ๋อกี่วันเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยอย่างของในอเมริกา เอ่อช่วงก่อนวันคริสต์มาสเนี่ยจองล่วงหน้าประมาณ ยี่สิบถึงแปดสิบแปด วันก็ประมาณ ยี่สิบ วันจนถึงไม่เกินสามเดือนก่อนวันเดินทาง ก่อนวันคริสต์มาสสิเขาพูดถึงคริสต์มาสนี่เอ่อ ก็ราคาดีที่สุดจะอยู่ที่ยี่สิบสองวัน ก่อนวันที่คุณตั้งใจจะเดินทางเอาเป็นว่าในช่วงคริสต์มาสละกัน อยากรู้เหมือนกันนะราคาตั๋วเครื่องบินเนี่ยคือระบบเขาคำนวณมาให้หรือว่าเขา สายการบินนี่คือใส่ราคาในตารางไว้แล้ว น่าจะเป็นระบบคำนวณมานะแต่สายการบินอาจจะให้แบบว่าใส่เกณฑ์มาว่าเออถ้าเป็นช่วงเวลานี้ราคาจะ drop น่าจะประมาณเท่าไหร่ ถ้าเกิดไปยุโรปล่ะ ไปเที่ยวยุโรปก็ ดีที่สุดจากข้อมูลในช่วงห้าปีคือจอง ระหว่างห้าสิบถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าวันก่อนวันเดินทาง วันที่ถูกที่สุดคือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าวัน ก่อนวันเดินทางคือสี่เดือนกว่าเลยนะ งั้นก็จะไปขออิตาลีแล้วกันขอล่วงหน้าแล้วเขาก็ไม่รีบทำให้เรา คือเชงเก้นเนี่ยเขาให้ขอได้ ล่วงหน้าหกเดือนซึ่งขอล่วงหน้าก็เพราะเราใครที่ขอล่วงหน้าก็เพราะว่าอยากจะได้จองตั๋วโปรก่อนถูกไหมเออแล้ว เจ้าไหนที่ขอล่วงหน้าแล้วก็ไม่ยอมรีบทำให้แล้วมาทำให้เอาตอนใกล้วันเนี่ยก็ถือว่าไม่รู้เหมือนกันนโยบายของเขา ปกติออกก็ไม่เคยไม่เคยไม่เคยต้องรอเกินหนึ่งอาทิตย์ด้วยซ้ำ ถ้าจะไปช่วงฤดูใบไม้ผลิล่ะซึ่งส่วนใหญ่จะเป็น จะเริ่มต้นใบไม้ผลิจะเริ่มต้นมีนาถึงเมษา ก็จองล่วงหน้าประมาณ ยี่สิบสามถึงห้าสิบเก้า วัน แต่ว่าสามสิบแปดวันล่วงหน้าดีสุดเอาเป็นว่าตัวเลขที่ฟิกซ์ตายตัวแบบนี้ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับเพราะว่า อันนี้คือของเว็บของอเมริกาไงฉะนั้นก็คือการบินออกจากอเมริกาใช่ไหมเอาเป็นว่าโดยประมาณแล้วกัน ก็คือ ประมาณไม่ สามสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนก็ยังโอเคอยู่ถ้าถ้าจะจองล่วงหน้าเพราะว่าเราต้องขอวีซ่าด้วย ฉะนั้นถ้าเรา เออเขาเรียกอะไรอ่ะคือเราแพลนล่วงหน้าก็ดี ก็จะได้มีเวลามากใช่ไหมบางทีได้วีซ่าล่วงหน้าก่อนวันเดินทางสักสองเดือนก็โอเคแต่วงเล็บอย่าไปอันที่เขาเออขอล่วงหน้าเขาก็ไม่รีบทำให้เราแล้วกัน แล้วช่วงฤดูร้อนล่ะ ซึ่งจะเริ่มต้นกันประมาณเดือนกรกฎาเอ่ออะแต่นี้ทำไมมันสั้นจังก็คือจองล่วงหน้าประมาณยี่สิบเอ็ดวันก่อนวันเดินทางก็จะโอเค หรือถ้าคร่าวๆก็ประมาณสิบสองสัปดาห์ถึงประมาณกี่หกสัปดาห์ล่วงหน้า แล้วก็มีแท็กติกอื่นๆที่ จะทำให้ราคาตั๋วเครื่องบินถูกลง อ่าก็ จองตั๋วเครื่องบินที่ต้องมีการต่อเครื่อง นะครับก็จะทำให้ถูกลงกว่าบินตรงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วงเล็บช่วงนี้ช่วงนี้เฉพาะช่วงนี้ที่พูดข่าวนี้อ่าอย่าไปต่อเครื่องในยุโรปเพราะว่ามีปัญหา travel chaos อยู่ก็คงต้องเป็นที่ต่อเครื่องนอกยุโรป แล้วก็เวลาค้นหาตั๋วเครื่องบินก็สตาร์ทที่ Google Flight ซึ่งก็จะมีก็พิมพ์ในใน Google เลยว่า Google Flight คำนี้นะครับก็จะมีการให้เอ่อเปรียบเทียบราคาในช่วง ในช่วงสิบสองเดือนข้างหน้าด้วยแล้วก็จะมีให้เขาเรียกอะไรอะ notification ว่าเออแจ้งเตือนทางอีเมลว่าเออเมื่อไหร่ราคามันลดลง ตรงนี้ใครมีเทคนิคนะครับที่ตัวเองส่วนตัวแล้วใช้ค้นหาตั๋วเครื่องบินราคาถูกนะครับก็สามารถแชร์กันได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ